สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เซียนหลิม จะพามาเปิดวาร์ป เปิดความ สวยงามของธรรมชาติ เห็นบ่ เนี่ยก็เรือเซียนหลิม มาใส่มองท่านผู้ชม ลำเซ ลำเซบก เซียนหลิมใส่มองแล้วแล้ว ลงมองเรียบร้อยท่านผู้ชม เห็นบ่ขาวขาวอ่ะ ขาวขาวปลอมมองไงนั่นปลอมมองเซียนหลิมนี่นะท่านผู้ชมเห็นบ่ ขาวขาวอ่ะ เนี่ย ใส่เรียบร้อยแล้ว ทาตอนเย็น เซียนหลิมก็จังสิมายามมองประมาณ สองทุ่ม สองทุ่มจะมายามมอง เนี่ย ใส่ไปแล้ว ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเห็นบ่ แม่น้ำที่เซียนหลิมพายเรืออยู่นี่ พายอยู่นี่ คือแม่น้ำเซเลยท่านผู้ชมนะ ลำเซบก ดูนะ จะมีสองฝั่งนะมีฝั่งหนึ่ง เนี่ยริมน้ำเห็นไหม เนี่ย เนี่ย เนี่ยอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยเห็นบ่ ที่ที่ที่เซียนหลิมพายเรือไปอยู่นี่ ถ้าพายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เนี่ย ตอนเนี้ยเซียนหลิมอยู่นี่ละวะอยู่อยู่กึ่งกลางระหว่างเขต อำเภอ ตะการพืชผลและก็ อำเภอเหล่าเสือโกก เนี่ยฝั่งทางนี้เป็นอำเภอตะการ ส่วนฝั่งทางนี้ เป็นอำเภอเหล่าเสือโก้กท่านผู้ชมจังหวัดอุบลนะ เนี่ย เซียนหลิมพายไปเรื่อยๆหัวเรือเซียนหลิม ยาวไปเรื่อยๆท่านผู้ชม ไปจนถึง แม่น้ำมูล พูดละไปฮอดเขื่อน เขื่อนปากเซ่ ท่านผู้ชม แม่น้ำมูล ส่วนทางทิศหลังนะ ข้างหลังอะที่เซียนหลิมพายเรือมานี่ ก็สิเป็นไปฮอดอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญท่านผู้ชม โมเมนต์สันๆเลยท่านผู้ชมแม่นะ ลำเซนี่ ระยะทางไม่ต้องพูดถึง ยาว ความลึกก็ไม่ต้องพูดถึงลึก เซียนหลิม มาหาใส่หม้อ เนี่ยกำลังที่คำเลยท่านผู้ชม เซียนหลิมก็เลย พายเรือกลับ เพื่อเตรียมจะว่าจะหาที่พัก หาที่พัก เพื่อก่อไฟ แล้วก็รอ ยามมอง ว่าสิเป็นจังใดสิหมานบ่หรือจังใด โปรดติดตามด้วยท่านผู้ชม เป็นกำลังใจเซียนหลิมด้วยนะครับนำวิวทิวทัศน์มาฝากท่านผู้ชม เป็นกำลังใจกันแน่ครับ เดี๋ยว ถ่ายรุ่น ตอนเย็น ว่าจะเป็นอย่างไรสิ เต็มคาราเบลบ่ท่านผู้ชม โอเคครับ